เห็นอู่รถไฟฟ้าแล้วก็ภาคส่วนธุรกิจที่เกี่ยวกับรถระบบไฟฟ้าขยายตัวตามกระแสผู้ใช้รถแล้วนะครับ ธุรกิจสร้างบ้านขายหรือว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาปีนี้ก็มีแนวโน้มที่รุ่งเช่นกันนะครับหลังบรรดานักลงทุนในท้องถิ่นลงทุนสร้างบ้านขายกันอย่างคึกคักเลยนะครับ คุณพูนวัฒน์นาคทองคุยกับนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาบอกว่าเกิดจากแรงหนุนของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงกลุ่มคนที่มีรายได้ประจำด้วย แล้วก็คนต่างถิ่นที่ย้ายมาอยู่สงขลาเพิ่มมากขึ้น บ้านจึงขายดีตามครับ
ที่ดินเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ริมถนนสายสงขลาจะนะบริเวณบ้านสวนตูนอำเภอเมืองสงขลาถูกกลุ่มทุนท้องถิ่นในเครือกาญจนทรัพย์เข้าปรับพื้นที่เพื่อขึ้นโครงการใหม่สร้างอาคารพาณิชย์บ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังเพื่อรุกตลาดอสังหาริมทรัพย์หลังตลาดที่อยู่อาศัยจังหวัดสงขลาเติบโตขึ้นมีกลุ่มทุนท้องถิ่นหันมาลงทุนสร้างบ้านขายจำนวนมากทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์เกิดการแข่งขันค่อนข้างสูง ปัจจัยทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยในพื้นที่เติบโตขึ้นนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลามองว่าเกิดจากภาพรวมเศรษฐกิจและภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ดีขึ้นเข้ามาช่วยขับเคลื่อน ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยคือกลุ่มผู้มีรายได้ประจำเช่นกลุ่มข้าราชการกลุ่มเอกชนกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและคนต่างจังหวัดที่โยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในจังหวัดสงขลาและมีกำลังซื้อสูงจึงเป็นแรงหนุนที่สำคัญ
ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยสงขลาเราเองนะครับถ้าเทียบระดับภาคเนี่ย เราคือเบอร์สองนะครับ เราใกล้เคียงกับภูเก็ตที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ของภูเก็ตแน่นอนมีอานิสงส์จาก ต่างชาติเข้ามามากนะครับแต่สงขลาเราเองเป็นความต้องการจากภายในท้องถิ่นนะครับ
ส่วนทำเลและที่ตั้งโครงการที่นักลงทุนท้องถิ่นนิยมเลือกขึ้นโครงการแนวราบเพราะว่ายังเป็นโซนพื้นที่นอกชานเมืองของอำเภอหาดใหญ่และมีโครงการเปิดใหม่หลายโครงการกระจุกอยู่ย่านทำเลพื้นที่ตำบลท่าข้ามบ้านควนหินบ้านพรุและสนามบินส่วนบ้านที่ได้รับความนิยมเฉลี่ยอยู่ที่ราคา สามล้านถึงห้าล้านบาท ผู้ประกอบการมองว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลายังเติบโตขึ้นแม้ต้นทุนประกอบธุรกิจปรับตัวสูงขึ้นและสถาบันการเงินระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อให้ผู้ซื้อบ้านและผู้ประกอบการแต่ในเชิงการตลาดยังขายบ้านออกได้อย่างต่อเนื่อง
ก็ถ้าถามว่าในระยะกลางปีหน้าต่อไปเนี่ยเชื่อว่ารัฐบาลใหม่มาแล้วนะครับอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะไม่แน่ไม่แน่ใจว่าท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็อยู่ในวงการเนาะท่านอาจจะเข้าใจเชิงลึกมากขึ้นด้วยอาจจะมีมาตรการใดๆที่มาช่วยนะครับทำให้วงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยขับเคลื่อนต่อไปได้เพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสัดส่วนที่พอสมควรของ จี ดี พี นะครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้โครงการเกิดขึ้นมากมายนะคะในจังหวัดสงขลา แต่แต่ละโครงการก็มีจุดเด่นของแต่ละโครงการนะคะกลยุทธ์การขายก็ขึ้นอยู่แต่ละโครงการนะคะแต่ของยุ้ยเองก็คือเราเน้นบ้านที่สร้างด้วยวัสดุที่มีคุณภาพนะคะทำเลที่ดีค่ะราคาคือลูกค้าสามารถจับต้องได้นะคะแล้วเรามีบริการหลังการขายค่ะ
โปหรือว่าคนจีนเข้ามา
ผู้อำนวยการภาคธนาคารไทยพาณิชย์ภาคใต้บอกว่าการปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้า
หรือมาลงทุนทำธุรกิจเชื่อเราใช้หลักใหญ่
ที่ต้องการซื้อบ้านและผู้ประกอบการทางธนาคารสนับสนุนการปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้าทุกกลุ่ม
ใหญ่ ในปัจจุบัน เราปล่อยไปเฉพาะสินเชื่อ บ้านนะครับนะบ้านรายย่อยนะครับ นโยบายภาครัฐก็คือเราต้องการให้ คนมีที่อยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นทุกแบงก์ผมก็เชื่อว่าเหมือนเหมือนกันแต่ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเองด้วยนะครับว่าคุณสมบัติในการมาขอสินเชื่อนะครับว่า เขามีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดลูกค้า ไม่ได้มีเขาเรียกว่าเป็นหนี้มีปัญหาเป็นหนี้ เอ็น พี แอล นะครับก็ผมว่าคงไม่ได้ติดขัดอะไรแต่ถ้าเป็นหนี้มีปัญหาเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ต้องอาจจะต้องมีการแก้ในส่วนของตัวเองก่อน
มาถ่ายภาพร่วม
สำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาที่ไปได้สวยทำให้จังหวัดสงขลามียอดขายอันดับหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ตอนล่างแตกต่างจากจังหวัดภูเก็ตที่มีแรงซื้อจากต่างชาติเข้าสนับสนุนทำให้จังหวัดภูเก็ตยังครองตลาดอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งในภาคใต้ พูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน